วันที่ภรรยาเขาจากไปอ่ะเขาทะเลาะกับเธอ และข้อความสุดท้ายที่ภรรยาส่งให้เขาทางไลน์อ่ะมันเขียนว่าทำไมทำดีกับทุกคนได้ ยกเว้นเรา แล้ววันนั้นภรรยาของเขาก็ขับรถออกจากบ้าน ก็คือทะเลาะกันแล้วก็ขับรถออกจากบ้านไปนะครับ จนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต เพื่อนผมบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจที่สุดอ่ะมันไม่ใช่การจากไปของเธอ แต่มันคือการที่ในขณะที่มีเวลา เขาไม่เคยดูแลคนที่เขารักเลย เขาไม่เคยฟังสิ่งที่เธอพูด เขาไม่เคยอยู่กับเธอในวันที่เธอเสียใจที่สุด เขาไม่เคยแม้แต่ขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิด มันกลายเป็นว่าเขาทำดีกับทุกคน ยกเว้นคนที่เขารักมากที่สุดอะและสุดท้ายเขาบอกผมว่าเขาแบบโคตรรู้สึกโดดเดี่ยวอะมันไม่ใช่โดดเดี่ยว เพราะว่าเขาต้องอยู่คนเดียวอะแต่มันโดดเดี่ยวเพราะว่าวันนี้เขาสัมผัสถึงความรักความห่วงใยของคนที่รักเขาที่สุดไม่ได้อีกแล้ว คือเราเป็นเพื่อนอะแค่เราฟังเรายังเจ็บปวดตามไปด้วยอะแต่เขาคือคนที่ต้องแบกความรู้สึกนี้มา 5-6 ปีอ่ะมันจะเจ็บปวดขนาดไหน สุดท้ายเรื่องของเพื่อนผมคนนี้พี่ มันทำให้ผมได้ตกผลึกจริงๆว่าแบบถ้าวันนี้คุณยังมีโอกาสอ่ะถ้าวันนี้คุณยังมีเขานั่งอยู่ข้างๆอ่ะอย่าลืมที่จะดูแลเขาในวันที่แบบเรายังมีลมหายใจอ่ะเพราะบางครั้งความเจ็บปวดที่สุดจากการจากลา มันไม่ใช่การที่เขาจากเราไปแล้วอ่ะแต่มันเป็นในเวลาที่เรามีเขาอ่ะเราไม่เคยดูแลเขาให้ดี ได้เท่าที่เราควรจะทำเลยต่างหาก